สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เข้ามาพบกับรายการสนทนาห้องภาพ EP ที่ 2 กันแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปพบกับรุ่นพี่ที่มากความสามารถ ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติ
เฮ้ย
แขกผู้มีเกียรติถูกแล้ว
เฮ้ย
ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ พบกับแขกรับเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปันปันนะคะ ชื่อจริงชื่อนางสาวณัฐชาสำราญค่ะ
เราก็เจอกันบ่อยมากเดินสวนกันบ่อยมาก แต่ว่า
เจอทุกวัน
ไม่เคยได้คุยแบบเรื่องสารทุกข์
สาธุสะสะสะ
สารทุกข์สุขดิบนะคะ วันนี้ก็ได้ถือโอกาสมาพูดคุยกัน เรื่องแรกเลยช่วงนี้เป็นไงบ้าง
ช่วงนี้ก็โอเคค่ะ ก็เรียนหนักเยอะ พอสมควรอยู่ เพราะว่าก็ม.6 แล้ว
เป็นไงบ้างเรื่องเรียน
นั่งเรียนก็ช่วงนี้ก็งานคือเยอะมาก เยอะแบบเยอะมากๆ
ฝากบอกอะไรกับครูหน่อยได้ไหม
ใช่เพลาๆลงหน่อยก็หนูก็เออน่ะ
แล้วเราอยากเข้าคณะอะไรคะ
ถ้าคณะที่อยากเข้าตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นนิเทศจุฬาค่ะ กับศิลปกรรมมสวค่ะ
เราเข้านิเทศจุฬานี่เราก็ต้องมีความเก่งภาษาอังกฤษใช่ไหม
Yes, I speak English very good. Yeah.
ทำไมเราถึงอยากเข้าคณะนี้คะ
ที่อยากเข้านะคะก็คือแบบคือชอบแบบชอบถ่ายคลิปชอบทำคอนเทนต์ต่างๆ แบบเวลาว่างก็ TikTok อ่ะแปะ TikTok ค่ะฝากไปกดติดตามด้วยนะคะ
TikTok แล้วเราอยากเข้ามศวกับเด็กจุฬาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
สองมอนี้เป็นมอดังมากเรารู้สึกกดดันไหม
ก็กดดันพอสมควรเลยค่ะ รู้สึกว่าแบบต้องแข่งกับคนแบบจำนวนมาก เพราะว่ามันก็เป็นมอที่แบบมี
การแข่งขันเยอะ
ชื่อเสียงเออใช่มีการแข่งขันสูง
เรารู้สึกกดดันใช่ไหม แล้วเราจัดการกับความรู้สึกนี้ยังไงคะ
ว่างเข้า TikTok ถ่ายคลิปก็แบบคลายเครียดหรือไม่ก็นั่งดูคลิปตลกให้มันแบบรู้สึกผ่อนคลายอย่างเงี้ย
มีการเตรียมตัวยังไงบ้าง
ตัวเข้ามหาลัยใช่ไหม
ใช่
ก็ช่วงนี้นะคะก็จะแบบช่วงแบบเทอมแรกก็จะเก็บเกรดแล้วเพราะเป็นเกรดเทอมสุดท้ายแล้วก็ตั้งใจเรียนอยู่
เรียนอยู
เรียนอ่ยู่ตั้งใจอยู่ก็ตั้งใจเรียนก็หากิจกรรมแบบที่เกี่ยวข้องกับคณะเราให้มากที่สุดค่ะ
อย่างเช่นมหารายการนี้ เป็นรายการที่ดีเลยนะคะ
ใช่ใช่
ทุกคนอย่าลืม
เป็นช่วงนี้ดีนะคะ แบบกดไลค์กดแชร์ด้วย
ถูกต้องเก่งมากเพิ่ม
พิธีกรสวยนี่ก็สวย
แล้วเราแบบกิจกรรมเยอะเนาะเรามีการแบ่งการเรียนกับกิจกรรมยังไงบ้าง
แบ่งนะก็คือสมมติถ้าเรามีกิจกรรมเยอะใช่ไหมคะแล้วเราขาดการเรียนไปช่วงหนึ่งเราควรแบบรับผิดชอบงานให้ได้คือก็แบบกลับไปทำเสาร์อาทิตย์หรือไม่ก็ช่วงเย็นเลิกเรียนก็กลับไปตามงานให้ครบมันจะได้แบบ balance กันได้
แล้วตอนนี้ตามงานครบยัง
ครบแล้วค่ะ เดี๋ยวดูรอได้ไม่มีสักตัว
คนอื่นไม่มีสักตัวเรามีทุกตัว
มีทุกตัวเลยครบทุกตัวทุกวิชา
โอเค เห็นเราทำกิจกรรมตั้งแต่ม.4 ใช่ไหมมีกิจกรรมไหนไหมที่เราชอบมากที่สุดและอยากทำอีก
น่าจะเป็นการแบบรำนั่นแหละรำแบบงานต่างๆ ก็คืออยากรำอีกอยากให้งานรำเขาแบบเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเยอะๆเถอะจริงๆ
รำโชว์สักท่าหนึ่ง คนละลำช่วงนี้ก็มีความรักใช่ไหม
ใช่ความรักความรัก
มีความรักมีคำถามจากชาวบ้านมาด้วย <laughs> รุ่นพี่มันขี้อ้อนจริงหรือเปล่า
จริงจริง
จริงเหรอ
จริงรุ่นพี่ขี้อ้อนจีบรุ่นพี่ก็ได้นะ
ยังไงนะ เป็นไงมาไงถึงมา คบกับคนนี้
ก็จริงๆก็คือก็เคยรู้จักกันจากที่เนี่ยแหละเพราะว่าเคยเรียนด้วยกันมาก่อนแล้วเขาก็ออกไป
อ๋อเขาออกไป
ใช่แล้วก็มีช่วงหนึ่งก็คือโสดไงแล้วพี่เขาก็ทักมาแล้วก็เลยคุยกัน
เราเป็นคนข้างรักไหม
ก็พอสมควรอยู่ค่ะ
พอสมควรสมควรนี่ของเรามันเท่ากันไหม <laughs> แล้วเขาละข้างรักไหมคะ
เขาก็ข้างรักค่ะก็หนักพอกันอยู่ช่วงนี้ช่วงหวานหวานช่วงแรกๆช่วงโปรโมชั่น
หวานหวาน โปรโมชั่นอะไรอย่างงี้ข่าวจากชาวบ้านมาว่าเป็นคนมูฟไฟคบไวจริงไหมคะ
ว่าอยู่แล้ว ก็ move ไปจริงก็คือเราก็ไม่ได้อยากเสียใจนานแล้วก็แบบแล้วก็
อืม
move ไปแล้วก็แบบ จบกันแล้วไงก็เออ move เถอะ
มีคำถามฝากถามทั้งคำถามและคำบอกเราเลย
อุ้ยตายละ
มูฟพ้นจากคนเก่ายังคะ
move on จากคนเก่าหรือยังก็ move แล้วค่ะใช่
มูฟแล้วตอนนี้เป็นอะไรกันคะ
ก็คือเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันค่ะก็คือมันก็ยังต้องทำงานร่วมกัน
อ๋อเป็นพี่น้องที่ดี
อะไรต้องเป็นพี่น้อง
เราก็ยังอยู่ในเรื่องของความรักอยู่เพราะว่าแบบได้ข่าวว่าเราก็ มีคนแบบมาชอบมารักเยอะมากเลยใช่ไหม
ไม่ใช่คนเกลียดมากกว่าเหรอคะ
โอ้ไม่ใช่สวยขนาดนี้เก่งขนาดนี้ไม่มีคนรักได้ยังไง
จริงค่ะเข้ามาจีบได้นะแต่ถามแฟนเราก่อน
Wow.
อุ้ยมีคนจองแล้วมี puppy love กี่โมงคะ
puppy love แบบ puppy love ครั้งแรกปะ
ใช่ครั้งแรกเลย
ถ้าครั้งแรกก็ ประถมมั้ง เอ้ยแบบประถมแบบ
ประถม
ความรักน่ารักน่ารักแอบชอบรุ่นพี่หก อะไร
puppy love ของเราตอนเด็กกับตอนนี้มันต่างกันไหมคะ
วิต่างกันแบบต่างกันลิบลับเลยจริงๆคือตอนเด็กเราก็แค่แอบชอบใช่ไหมคะแต่พอโตขึ้นมาเราก็ต้องแบบมีอะไรหลายๆอย่างที่แบบมันต้องปรับอย่างเช่นแบบพวกการพูดคุยการใช้ชีวิตเรื่องเวลาหรือแบบว่าพวกทัศนคติต่างๆก็ต้องปรับให้มันแบบให้มัน balance กัน
ถึงเราจะมีแฟนแล้วก็ตามนะคะเผื่อเราอนาคตข้างหน้าเรามาย้อนดูคลิปนี้สเปคของเราตอนนี้เป็นไงคะ
ถ้าจากภายในนะก็คนที่แบบใส่ใจกันค่ะแล้วก็แบบดูแลกันได้ให้คำปรึกษาได้หรือไม่ก็คอยเป็นกำลังใจให้กันได้แล้วก็ ที่สำคัญเลยไม่นอกใจพอพอเลย <laughs> จริงๆ
อันนี้ภายในไปแล้วภายนอกล่ะเป็นไง
แต่จริงๆก็ไม่ได้ติดค่ะก็ได้หมดเลยก็แบบไหนก็ได้ที่แบบเข้ากับเราได้แล้วก็
มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะก็อยากให้ฝากผลงานหน่อย
ตอนนี้นะคะก็จะมี ใกล้จะถึงช่วง 60 ปีสารศาสตร์ก็มีไปแสดงผลที่ราชภัฏสวนสุนันท์ค่ะ
อืม
ก็ซื้อตั๋วเข้าไปชมกันได้นะ
อืม
มีการแสดง มีละครเวที มีโขนค่ะ มีจินตลีลา แล้วก็มีคัลเลอร์การ์ดค่ะ เป็นพวงธงร่วมกับวงโยค่ะ
อืม
ก็ติดตามผลงานได้ในเพจวงโยค่ะ แล้วก็มีทุกกิจกรรมอย่างเช่นแบบ leadership อย่างนี้ก็สามารถติดตามผลงานของเราได้เหมือนกัน
เออ เมื่อถึง leadership แล้วก็งานเยอะมากเลยนะ
leadership งานเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าเย้สู้
สู้ไปด้วยกันนะคะ ก็ฝาก IG ฝาก TikTok ฝากอะไรก็แล้วแต่
ฝาก IG ค่ะ ury แล้วก็ .lanapunn ค่ะ ชื่อ TikTok เหมือนกันเลย
โอเคสำหรับวันนี้เขาขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูมาถึงตอนนี้ ถึงแม้ว่ามันจะมีสาระแล้วก็ไร้สาระไปมากนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ แล้วก็ฝากติดตามรายการนี้ต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย